สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพอย่างสูงครับ
โอ้สิดอก
วันนี้ได้ มาสำรวจเส้นทางนะครับ จากบ้านคำ
ได้เวลาคุย
เบิมบ่ามนะครับ
ได้คุยพี่น้องหลายอยู่ดอกหึงอยู่ดอกเพราะว่าเบาสี่โมงมันอย่างนี้
ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็มาสำรวจเส้นทางลัดไปคำชะอีก็คือลัดลงไปบ้านค้อนะครับว่า
สงสัยว่าถึงเส้นนี้นะ
ถนนเส้นทางนี้เป็นถนนเส้นทางที่พ่อแม่พี่น้อง มีความต้องการอยากจะให้ ทางอบจ.จังหวัดมุกดาหารนะครับ
มาทำ
ได้ มาดูแล ความสะดวกสบาย
แก่พี่น้อง
ของพี่น้องที่เดินทางสัญจรนะครับ ถ้าหากว่า ถ้าจะไปเดินทางเส้นทางจากคำเบิมบ่ามจะลงไปบ้านค้อนี่ ถ้าใช้เส้นทางดงหลวง
ไปทางเด้อ
ก็น่าจะ โอ้โอ้ตรงนี้นี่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 ตรงนี้นี่ก็ ฝายน้ำล้นนี่ถ้าฤดูฝนข้ามไม่ได้นะ อ่า คือถ้าจะเดินทาง ลงไป บ้านค้อตำบลบ้านค้อนะครับหรือว่าหรือว่าไปอำเภอคำชะอีนะครับ ถ้าใช้เส้นทางนี้ก็คือยี่สิบสองกิโลนะครับ แต่เนื่องจากว่าพี่น้องก็ใช้เส้นทางนี้แทบไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันยังเป็นลูกรังบ้างหรือว่าเป็นขี้ตมบ้างอะไรบ้างนะครับ
ถ้าฝนลงนะไม่ได้
อ่า ฉะนั้นก็ใช้เส้นทาง จากดงหลวงนะครับ อ่าเส้นทางจาก อ่า โนนตูมอำเภอเมืองมาดงหลวงมา ผ่านมานะครับ ถ้าใช้เส้นทางนั้นจากยี่สิบสองกิโลก็ หกสิบกว่านะครับเกือบเจ็ดสิบกิโล ถ้าไป ใช้เส้นทาง ทางโน้นมา
เท่านั้น
ทางแก้งนางยิ่งหนักครับร้อยกว่าโลฉะนั้นก็เป็นเส้นทางนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางที่ต้อง มีสินค้าการเกษตรมีอะไรสำหรับ
แค่เศร้ากิโลเนาะ มาเฮ็ดได้อย่างคือเขาก็โอเค
อะไรต่างๆนะครับ กับผมในนามเลขานายกอบจ.จังหวัดมุกดาหาร ท่านนายกกิจ ศรีโยหะมุกดาธนพงศ์นะครับ ก็เลยมอบภารกิจว่า ให้ไปสำรวจเส้นทางนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ มีความเป็นไปได้อย่างสูงไหมว่า เราจะทำ
จัดงบมาจัดงบมา
ถนนคอนกรีต ตั้งงบประมาณ เพื่อที่จะทำถนนคอนกรีตให้พี่น้อง
โอ้เป็นใส่น้ำจอกแจก
ได้เดินทางสัญจร ทั้งพี่น้องในพื้นที่พี่น้องนอกพื้นที่นะครับ ได้ใช้เส้นทางนี้อย่างสะดวกสบายนะครับก็ ดูดูแล้วก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงนะครับ รับทราบว่าที่ ที่ที่ยังไม่ ไม่สะดวกเนี่ยก็ประมาณสิบกว่าโลนะครับสิบกว่ากิโล ฉะนั้นก็คงจะไม่ น่าจะมีปัญหาในการที่จะ ตั้งงบประมาณมาเพื่อทำถนนคอนกรีตสายนี้นะครับ ซึ่งเป็นสายที่ พี่น้องรอคอยเป็น ไม่รู้กี่ปีนะครับ บางท่านบอกว่า ห้าสิบหกสิบปีแล้วอยากจะได้ ตรงนี้นะครับ มันจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันประหยัดเวลานะครับ ก็ ฝาก ได้เห็นได้เห็นแล้วครับได้เห็นโดยตาได้เห็นด้วยแล้วว่า เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ จำเป็นจริงๆนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่ อบจ.จังหวัดมุกดาหารร่วมกับป่าไม้นะครับ ป่าไม้ก็คงจะอนุญาตนะครับเพราะเป็นเส้นทางอยู่แล้ว เพื่อที่จะให้ อบจ.มุกดาหารนะครับได้
เรานายกสื่อเรามาส่ง
ทำภารกิจทำถนนตรงนี้ให้เป็น ที่สัญจรไปมาของพี่น้อง ทั้งในเขต ห้วยตะเปอะนะครับในเขตดงหลวง ในเขต บ้านคำเบิมบาบนะครับของเขตคำชะอีบ้านค้อ ลงมาตรงนี้นะครับ ก็น่าจะมีประชากร ใช้ถนนสายนี้เนี่ยก็เสมือนเป็นสายหลักของ ดงหลวงกับคำชะอีนะครับ คงจะไม่ใช่ว่า ไม่มีคนสัญจรนะครับน่าจะเป็นสายหลัก ที่พี่น้องทางดงหลวงจะไปคำชะอีนั่น ต้องใช้เส้นทางนี้เท่านั้นนะครับพี่น้องตำบลกกตูมนะครับ ทั้งตำบลนะครับเขาคงใช้เส้นทางนี้ เป็นเส้นทางที่เข้าสู่อำเภอคำชะอีนะครับ ถือว่าเป็นทางหลัก ของสองอำเภอนะครับ ก็ คิดว่าพอมาได้เห็น เรียบร้อยแล้วก็คงจะได้ เสนอ ให้ ท่านนายกอบจ.นะครับพันตำรวจโทดรจิตศรียหะมุกดาธนพงศ์นะครับ ได้ วางแผน จัดงบประมาณเพื่อที่จะ ทำถนนสายนี้ให้ พี่น้องได้ใช้ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ